สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร เดี๋ยวถอดหน้ากากก่อน นี่ วันนี้ทุกคนอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อร้านอะไรละ
โชกัน
โชกัน นี่เป็นแม่วันนะคะจำได้ไหมคะทุกคน
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ FC ของแม่จ๋า
อืม ฮึ นานมากทุกคนไม่ได้เจอกันแบบ
ใช่
แล้วก็อันนี้จะสั่งไว้ก่อนแล้วเป็น appetizer แซลมอนเห็นไหมคะ ตัวเองเป็นบื้อมั้งบายดีไหม
ไปดีไปดี
ดีอะ
เดี๋ยวเพื่อนสั่งอะไรดีอ่ะ
คุณแม่ยุ่งตลอดคุณแม่ไม่เคยว่าง ตัวเองสั่งแรกไหมสั่งแรกก่อนไหม
นี่สั่งเลยเด็กๆยัง
เดี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันก่อน เดี๋ยวมาเจอกันแป๊บหนึ่งโอเคนะคะ
ค่ะ
ทุกคนนี่เราสั่งอันนี้เป็น Lucky Buddha นะคะ อร่อยมากๆจ๋าลองกินแล้ว มาชนแก้วกันก่อน คิดถึงมากไม่ได้เจอกันนาน อร่อยไหมมันออกเปรี้ยวๆนะเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แหลงใต้ก็ได้วันเราคนใต้นะ
โอ้ยโอ้ย หายโอ้ยมาก
เมื่อก่อนนั้นอ่ะ
มันใจใจ
น้ำส้มหนาวน้ำส้มหนาวนะบีบเกลือใจนะเหรอ
นะอืม
ร้อย
มีรสเปรี้ยว
พี่วันเดี๋ยว
ค่ะ
เขาจะสั่ง
แบบนี้
อ๋อเนี่ยเหรอแซลมอนซาชิมิโอเค
หนึ่งค่ะ ค่ะ
ออเดอร์เดียวนะเพราะว่าออเดอร์มีสิทธิ์ว่าเอาสองออเดอร์
ค่ะค่ะ ค่ะออเดอร์เดียวค่ะ ค่ะแค่นั้นค่ะ
ออเดอร์เดียวแค่นั้น
หมดแล้วใช่ไหม
เพราะว่าแฟนสั่ง
ค่ะ
โอเคเขาสั่ง
ไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะพี่อ๋อ
ขอเมนูหน่อยค่ะค่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราชนจะสองรอบแล้ว สามีอยู่นั่น
อุ๊ย
โอเค Last time I didn't order it. No.
I mean, at the other place.
เออร้านนี้อยู่ใกล้ๆนะคะ แถวบ้านจ๋าขับรถมาประมาณ 5 นาทีถึง มันโฉกันหรือว่าโฉกุนวะ
โชกัน
โฉกันคนก่อนที่ว่าเราคนไปบ้านวันก็เออโฉกุนเหมือนกัน
โชกุนโชกุน เหมือนกันเหมือนกัน แต่นี่ย้ายนะ
ร้านอาหารญี่ปุ่น พนักงานเสิร์ฟก็เป็นคนไทยนะคะ ชื่อ
ชื่อพี่วัน
พี่วัน อ๋อ
อืม
เด็กๆกินกันใหญ่เลย
Hot, hot. Cooper, such a big boy. I'm proud of you, Cooper.
Good job คุณ
Yeah, proud of you. Good job.
อร่อยไหม
อืม
อืม เนี่ย
สดมาก
จ้า อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
Oh yes please. Thank you. That's good. Yeah.
Thank you.
What is this? Is this wasabi?
I am
Is this wasabi?
Son, son, wait, what's your name? Your name is Son.
No?
Mama try to tell you the noodle we have.
The noodles are great.
Thank you, Daddy.
But don't Say thank you.
They're good.
Yes, please. Yeah, little bit, little bit. Eat it.
Thank you. Oh no, that's good. Thank you. นี่ค่ะทุกคนอาหารเยอะมากกินไม่หมดละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนึงนะคะ ก็เพิ่งกลับมาจากกินอาหารจะถ่ายข้างในนะคะทุกคนแต่ว่าแบบนะ
เสียงดังแล้วก็
เสียงดังแล้วก็เขา
เด็กๆสนุกกัน
ใช่แล้วก็อาหารอร่อยค่ะทุกคนก็เราก็กลับมาบ้านมานั่งคุยเมาท์มอยกันนะคะ เพราะว่าจ๋าไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะคะ นี่ก็แม่วันมาหานะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้แม่วันคนสวยนะคะแม่วันและคนใต้เป็น
ใช่ค่ะ
คนนครศรีธรรมราชนะคะ ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
เพื่อนคนไหนที่เคยมาดูจ๋านะวันเป็นคนนคร วันนี้เป็นคนหมายล่าใช่ไหม
เป็นคนไม้ล่าเป็นคน
รอนพิบูล
รอนผีบูนค่ะ
รอนพิบูล
อยู่ตรงไม้ล่า
หมายล่าคนคอน
ใช่ค่ะ
สวย
ยอมรับค่ะ ไม่กล้าปฏิเสธ <laughs> เป็นคนยอมรับความจริงค่ะ ชมว่าช่วยก็แค่ปรับเลย
เออจริงๆแล้ววันนี้บอกให้นอนนี่ก็ไม่ยอมนอนนะ
คอยมานอนวันอาทิตย์หน้า
อืม
ถ้าใครเป็นFC ของแม่จ๋าฝากติดตามอาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวไออาทิตย์หน้าแม่วันจะมานอนที่นี่แล้วก็จะมาทำวิธีออกกำลังกายที่แม่วันทำเพราะว่ามีคนถามเยอะมากถามแม่จ๋ามาเยอะมากว่าทำไมพี่วันไม่ทำ
อ๋อ อ๋อ
YouTube
อือฮึ
พี่วันทำไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันอาทิตย์จะมาทำให้ดูว่าปกติแล้วออกกำลังกายแบบไหนบ้างแล้วก็จะมีทำกิจกรรมเด็กๆนิดหน่อยค่ะ
อืม
เพราะว่า บ้านแม่วันกับบ้านแม่จ๋านี่อยู่ไกลกัน5-6 ชั่วโมงค่ะ
เออแต่ว่านางซิ่งมากเลยนะขับรถ5 ชั่วโมงก็เลือกประมาณ3ชั่วโมง
ใช่ เออประมาณนั้นแหละ
เออขับรถเร็ว
เมื่อวันแต่ว่าก็พยายามเบาๆลงแล้วเพราะว่ามีลูกอยู่ในรถ
คนนี้ เออขับรถแบบเร็วมาก
เพราะว่าปกติอยู่กรุงเทพตั้งแต่เริ่มอายุ13อยู่กรุงเทพก็ขับรถเลยแล้วแบบเนี้ยเราก็เลยแบบชินกับการขับรถ
อืม นะเออเดี๋ยวขับเร็วแรงแล้ว
ในเมืองใหญ่ จ้าจ้าจ้า
ได้
ไม่จำต้นไม้มันแม่จ้าทำไมก่อนเขามา
อเมริกาไม่ใช่ไหมล่ะ
ถึงเขาขับรถนะจะเล่าให้ฟังลาวว่าเขาขับรถ
อืม
เขาขับรถเป็นเลยนะตั้งแต่อยู่ไทยและเขาคือเขาขับรถเก่ง
ไม่ ไม่เป็นอยู่ไทยขับรถเครื่อง
จริงเหรอ
เออมาขับรถเป็นที่นี่
เออตอนที่เออแต่ว่าตอนอยู่ภูเก็ตตัวเองซิ่งรถเครื่องเออที่ว่าคุมหัวคุมม่างคุมหมดเลยนะ
ขับรถเครื่อง เธออย่าเร่งดังเลยก็ได้ยินกันมั้ง
กลุ่ม กลุ่มเห็นแต่ลูกตามาเราจำได้ว่าเราเล่นน้ำเละถึงมาไอ้หน่วยไรเราไปดำน้ำมามานะ
อืม
ชนแก้วหน่อยค่ะ
อืม
อย่าซี่ช่วยจัง
อย่าสิ ไอ้นั่นอะไรอย่างวันกินอะไรนี่
น้ำองุ่นค่ะโอ้
นะ <laughs> น้ำไอ้นี้เป็นแบล็คเบอร์รี่โมจิโต้โมจิโต้ร้อยนะวันอืมมีตั้งอีกมีหลายขวดกว่านะ
นั้น จริงเหรอจริงเหรอ
อืมซื้อมาไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่
มันคือหมดอายุไหมคะ
ไม่ไม่
ร้อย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 
อืม อร่อยทุกคน
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากข้อไผ่นะคะแต่ว่าแร่งตายมั่งแร่งกลางมั่งเพราะว่า ไม่ค่อยได้ไม่ได้เจอกันนานเราคุยกันบ่อยทางโทรศัพท์หรือว่าส่งข้อความหากันก็เช็คกันเกี่ยวกับลูกๆเพื่อนเพื่อมั่งแม่จ๋าเพื่อนเพื่อมั่งแม่วันเพื่อนเพื่อมั่งก็คือทาบไทยทามไทยถึงกันเรื่อยๆแต่ว่า
อืม เออ อืมได้แบบนั้น เออ
ถ้าเจอกันจริงๆปีหนึ่งสองสามครั้งนะ
เออประมาณนั้นก็ช่วงนี้แล้ววันจะมาบ่อยใช่ไหมอ่ะพอโรงเรียนปิดเทอม
ปีหนึ่งสองสามครั้ง ใช่ช่วง ซัมเมอร์จะมาบ่อยเพราะว่าสามีทำงานอยู่แถวแถวนี้ค่ะก็เลยทำใช่โรงเรียนปิดเทอมก็เลยมาพักที่นี่มาเพราะว่านี่ดีนะโตบังนะ
อืมโรงเรียนปิดเทอมมาเลย โอ้ <laughs> เดี๋ยวจะโตไม่มังพุง
ถ้า ถ้าโตะมีขาแมวแล้ว
ไม่หนังพ่อมหนังหุ่นดีตาย
ไอ้ย่า
จริงหุ่นดี
จะกินอะไรจ๊ะ บัญชามา
<laughs> จะไม่เอา
บัญชา
นี่อีไม่ตายแล้ววันนี้ไม่เอาอีมากเลยนี่ตอนนี้กู
อิ่มหมาค่ะเพราะว่าบางทีกิน ปลาแซลมอน
อืม
สดๆนะ
เออแล้ว
หกชิ้น
เธอกินไป6 ชิ้นเลยเหรอ
หกชิ้น
โอ้
เพราะว่าสั่งมาแปดชิ้นเธอกินไปสองซึ่งฉันกินหก
ฉันกินไป 2 ชิ้นเองเออมันอิ่มเพราะว่าจะกินไอ้ข้าวผัดไปกันข้าวผัดก็เยอะนะ
อืม ไม่ใช่ใจนางกินชา
<laughs> ไอ้นี่กินเร็ว
เดี๋ยวนึกซึ่งตอนเด็กๆไหมถ้ากินชาจะเสียเปรียบนะเราต้องแคบกินก่อนนะ
เออเพื่อนกินหมดเออไม่แรงมากไม่ได้เจอกันนานไงถึงโมไงอันนี้ไม่ใช่ฟังแต่ว่ากินอย่างเดียวเลย
มัน ถึง กินอย่างเดียวคือนางอันถ่ายรูปไปมั่งถ่ายเด็กๆไปมั่งดูแลเด็กๆไปมั่งอะไรแบบนั้นเนี่ย
อืมไอ้นี่กินอย่างเดียวเลยเออ
ถึงแม่วันก็กินเลยกินเลยเพราะว่าไม่กินเนอะไม่กินเนอะกินเองนะ อันนี้กินไหมกินเลยมากินกิน
กำลังคิดกันว่าวันมาอาทิตย์หน้าทำไรกินดี
มีใครแนะนำเมนูไหมคะ อยากให้ แม่วันกับแม่จ๋าทำอาหารให้เลยไหมคะอาหารใต้อะไรแบบเนี้ยแม่วันทำได้เกือบทุกอย่างนะคะ
วันผมอยากกินไอ้นั่นของว่านไอ้นมมันหน้าทีอยากกินจังแต่ว่าเราต้องไปซื้อไอ้มันที่ลาดเอเชีย
โอ้เอามาเอามา มีเฮ็ดทีวีก็
เขาเรียกว่ามันอะไรอะ
มันละมันซ้ำมันเทสบ้านเราเรียกมันเทสแต่ทีเนี้ยที่เป็นอันยาวๆใช่ไหมสีเหลืองใช่ไหมเวลาเราพูดได้
อยากกินจังนี่วัน ที่ว่าเขาราดหน้าทีอะ
เราชอบธรรมะ เรา
โอ้ย
ถ้าไม่ลาดหน้าเทียนคูดเปล่าเราก็คลุกเปล่าก็ได้นะร้อยร้อยร้อย
โอ้อยากกินจังนี่แบบ
เดี๋ยวทำให้กินเดี๋ยวทำให้กิน
ของโปรดเลยแบบนี้อยากกินมาเลย
ได้ได้ได้
อ๋อไม่ต้องแรงตึง
ได้ได้ได้เดี๋ยวนึ่งให้กินโอ้เมื่อกี้มีคนแล่เมจ้าเต็มเลยงงว่าเอ้ยทำไมพนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นร้านซูชิอันเข้ามายืนก็ไอ้
กับ
ข้อมันถึงเราก็แบบแรงบานบานนั่นนะว่าอุ้ยทำไมเขาก็รัวแหล่เรากันจังวะแลกันนึกว่าผุ่งปลิ้นไม้หรือว่าอะไรไม้หรือว่าเด็กๆอันนั้นไม้แล้วเนี่ยก็พยายามแล่แล่แต่เขาก็แบบว่าไม่ได้นี่ไปในนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าแล่โตอื่นนะแล่มาที่เราอย่างเดียวเลยเพราะว่าผีคนที่ร้านอาหารนั้นเขาเป็นคนไทย
เออ โอ้ไม่ อ๋อ เป็นคนไทย อืม
เขาเป็นผีเขาเป็นคนพิจิตรซึ่งเขาว่าพอดีก่อนข้าเป็นแม่จาขออนุญาตเขาถ่ายวิดีโอค่ะ
โอ้
ซึ่งเขาก็เลยรู้ว่าคนนี้เป็นแม่จ๋าอะไรแบบเนี้ยพนักงานก็เลยเต็มเลยให้แม่วันเลยแบบตื่นเต้นว่าฉันสวยไหมนี่ฉันผูกปินออกไปออกมาพอแม่จ๋าเป็นยูทูบเบอร์
เออ โอ้ก็มายืน
นี่แม่จ๋าก็ขยันขยอให้นอนที่นี่
เออตัวเองมา
เดี๋ยวคอยมานอนวันอาทิตย์นะคะเพราะว่าเขาให้เครื่องออกกำลังกายอันใหญ่โต
ห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากลับบ้านเลย
ซื้อมากี่ปีแล้วประมาณ15 ปีใช้ได้ไม่ถึง10คน พออย่างไม่
โอ้แต่ว่าแหล่วิดีโอแล้วเดี๋ยว
เนาะ โอ้มันนักแต่วันบน
หน้าหวานุกอยู่หน้าหวานุกเดี๋ยวเอากลับไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอส่งรีวิวไว้แลนะว่าเราออกคุณนะ
เออ เออ เออมันแบบนะออกกลามหมัดๆเลยวันหน้าว่าวันนั้น
จ้า
โอ้ไม่ต้องแรงถึงโอ้
นี่ นี่
ของเราแรกกลามอ้วน
นี่ดอก บังแล้วดอก <laughs> ดอกบังแล้ว
ก็วันนี้เข้ามาทักทายนะคะเพื่อนรักมาหานะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
ค่ะ วันนี้แม่วันก็ ขออนุญาต จบแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs>
อันนี้
ไว้ วันอาทิตย์หน้าแม่วันจะมานอนบ้านแม่จ๋านะคะ แล้วก็จะทำคลิปกันอีกรอบนึงเดี๋ยวแม่วันจะมาทำขนมให้ดูค่ะ
มาฝากกัน
ขนมที่แม่จ๋าอยากทานขน
ขนม เขาเรียกว่านมมัน
มหัวมันหน้ากะทิ
หน้าถีอะไรคนใต้เราเรียกใช่ไหม
ใช่ใช่หัวมันหน้าทีร้อยร้อย
ร้อยชอบจังในของกรอบเลยของโปรดเลยจังหยบอ้วนรอบนี้โอเคนะคะทุกคนก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะวันนี้จ๋าและก็แม่วันคนสวยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บา ย บ๊ายบา
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบา
ย ต้อง
ย
เจอกันวันอาทิตย์นะ
จ้า Bye bye guys, say bye bye คูบา
บาย
turn around, say bye bye คูบา
Bye, guys.
Bye guys, I love you,
บาย ขับรถดีๆอันวัน
so we love you. ไป
เออ
เดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์หน้านะจ๊ะ
โอเคจ้า
Bye bye, everybody.
บาย
Bye bye, handsome.
อย่าขับแคบแรงงั้น
จ้า
เอาอย่าเลยนะหน้ากากเต็มไปหมดพวงมาลัย
แน่นอนนี่ฟังนี่กันเนาะ
<laughs> She put the mask.
Everywhere
<laughs>
<laughs> อินนี่กันเนาะ
Bye.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you.